เมื่อเราเป็นแฟนกันแล้ว และพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์กัน หากไม่มีการป้องกัน ก็อาจทำให้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเอดส์ได้ ปัจจุบัน แนวโน้มการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นไทยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการที่วัยรุ่นไม่ใส่ใจกับการป้องกันโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือ กลุ่มโรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง โดยการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งบางโรคอาจติดต่อโดยการสัมผัส หรือถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์ โดยแบ่งตามอาการได้สี่ชนิด คือ แผล ได้แก่ โรคซิฟิลิส แผลริมอ่อน เริมอวัยวะเพศ ฝี ได้แก่ ฝีมะม่วง หนอง ได้แก่ หนองใน หนองในเทียม อื่นๆ ได้แก่ หูดหงอนไก่ หูดข้าวสุก เชื้อราช่องคลอด พยาธิช่องคลอด โลน หิด สำหรับโรคที่จัดว่าอันตรายที่สุด ได้แก่ โรคซิฟิลิส เพราะสามารถถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ หากไม่ได้รับการรักษา มีโอกาสเสียชีวิตได้ ส่วนโรคที่วัยรุ่นเป็นกันมากที่สุด ได้แก่ โรคหนองใน และโรคที่ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก ได้แก่ โรคหูดหงอนไก่ ที่สำคัญคือ ผู้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีโอกาสเสี่ยงที่จะรับเชื้อ เอช ไอ วี มากกว่าคนทั่วไป ห้าถึงเก้า เท่า ดังนั้น หากพบว่าตนเองมีอาการน่าสงสัย เช่น มีหนอง ฝี ตุ่ม ผื่นบริเวณอวัยวะเพศ ให้รีบไปหาหมอเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้อง พร้อมปฏิบัติตามแนวทางดังนี้คือ ไม่ควรซื้อยากินเอง งดมีเพศสัมพันธ์ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามบีบหรือรีดอวัยวะเพศเพื่อดูหนอง และควรพาคู่ไปหาหมอเพื่อรักษาไปพร้อมกัน โดยสามารถขอเข้ารับบริการปรึกษาและตรวจวินิจฉัยโรคได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง วัยรุ่นไทยยุคใหม่ควรรู้จักป้องกันตนเองเป็นอันดับแรก ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เอื้อต่อการมีเพศสัมพันธ์ หากมีเพศสัมพันธ์ ควรมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย โดยการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้ง วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง